สวัสดี สวัสดีครับ เอฟ ซี
เอาเบอร์หยัง
สวัสดีค่ะ
สามจ้า
ไข่ขาว
จ้า ตอนนี้
มาซื้อนี่ใส่ขาว
พวกเราก็แวะมาหาคุณยายมาดูไข่ มาซื้อไข่ ดูคุณยายเพิ่นก็มีพริก กระเทียม นี่เธอ
อืม
กระเทียม
เปียกเมื่อไปขายทองมื้อเช้านี่
พริก สิไปตลาดบ่อันนี้
โอ้ห้างมามื้อเช้านี่ล่ะมันฝนตกแล้วมันเปียกแล้วพึ่งแล้ว
นี่ เปียกเนาะ
คือพึ่งสิ ไปตลาดนัดมาแรงเห็นฝนบ่ตก
กิน อ๋อมาเล่งตลาดนัดของถม
เออเห็นฝนบ่ตก
เออ โลเท่าไหร่ละพริกเดี๋ยวนี้
เออ เออไอ้เช้า
โลละร้อยซาว พริกพริกหยังกับพริกหยัง
เหลือกันมามันเปียกมันเท
พริกหยังตัวแดงๆนี่
ต้นแดงเราสิบตรงหันร้อยเช้า
โอ้ คุณยายเพิ่นขายของในตลาดนัดนะ
สิบตักอะไรที่อะไร
เอฟ ซี แล้วก็แวะมาซื้อไข่มาอุดหนุนคุณยายเนาะถึงบ้านเลยนะครับ
หอม หอมแดงนี่ละยาย หัวใหญ่นี่ ขายยังไงจ๊ะ
หอมหอมใหญ่บ่
จ้า
นี่หนา หอมใหญ่
ขาย
หอมใหญ่
โลละ สี่สิบบาทหอม
โลละสี่สิบบาทเธอ
หอมใหญ่มีอยู่เลยนะฮะ
โลเดส
มีมั้ยนะ ดูรถเข็นคุณยาย
<laughs>
ยายออกมาแล้วฝนตก
มะเขือทงมะเขือเทศ ฝนตกแล้วบ่เป็นตาอยู่เนาะ
มันขายไว้อะไร
จะขายทางใดเนาะ มะเขือเทศ
ตกบ่ตกมาเช้าเลยซ้ำ
เนาะพวมดึกเนาะ
เออตกตอนที่ ขายของอยู่ค่ะ
เออ
จะก็มาแต่เช้าสิได้ตกเปียกหมด
เออ
อาบน้ำในคนเลย
เมื่อเช้านี่ก็ไปตลาดตลาดสดเท่านี้หรอวะ
เออราคาตอนเช้าเนี่ยมันหักฝนตกอ่า
อ่าอ่า ตอนแรกก็ขายตลาดนัดคลองถม
เห็นฝนบ่ตกเอาจักไปไปไปเบิ่งบ่ฝนอย่างนี้
<laughs> อาชีพอาชีพแม่ค้าถ้าเจอฝนนี่อยากอยากอยากยุกอยากยากอยู่ได้เนาะ ยากอยู่เลย
ยากอะแค่ฝนตก
อืม
ขายตลาดเช้านี่ก็ฝนตก
เอาเธอ ปุ๋ยเขาก็สั่งไว้สองแผงใช่ไหม
จ้ะ
จะเติมมายังโอเค เดี๋ยวรอให้คุณยายเพิ่นใส่แผงให้ก่อนเนาะ
ลุกไปเบิ่ง มันนอนเลย
นอนรับเพราะว่าพักผ่อนตัวฝนตกเนาะ
<laughs> เออพักผ่อนแหละมันเย็นสบายแหละ
เออปกติก็ขายของสมอยู่บอกสิบโมงเลย
จังหวะฝนตกเนาะเอาไป
สิบโมงเลย
ขอบ ขอบคุณครับ
เขาพูด
ไป
ขอบคุณค่ะ
มา
นอนเลย
ฝนตกพี่น้องเออ ยังดีที่เป็นรถ มีหลังคาเนาะ ถ้าไม่มีหลังคานี้น่าจะแย่อยู่ <laughs> อึ๊บเอาแวะแวะมาไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อเนาะพอดีอ่าผ่านบ้านคุณยายเอิ้นจำได้ว่าตรงเนี้ย
มีขายขายแล้วร้านกำลัง
อ่าเพิ่นขายของอ่ะตลาดอยู่แล้วแหละแต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเก็บของมาจากตลาดแล้วแหละ
อืม อ๋อ
ก็เลยแวะพาเจ้าแวะ <laughs> เพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่นี่เนาะ
<laughs>
เฮาฮู้จักบ้านเพิ่นน่ะนะ
รู้จักแล้วทีนี้
เออถ้าปกติเราไปเจออยู่ตลาดเราก็ซื้ออยู่ตลาดแต่ถ้าเราผ่านบ้านเราแกเราเราก็มาซื้ออยู่นี่เลย
เออ
ง่ายๆเลยราคาก็เหมือนกันเท่ากันเป๊ะ
<laughs> อ่ะ
นะเออ
เราเจอ เอฟ ซี ด้วยอยู่ข้างหลัง
ไหนมี เอฟ ซี ด้วยเหรอ
มี เอฟ ซี ด้วย
แน่
อยู่ข้างหลัง <laughs>
มี เอฟ ซี ตามมาเลยเหรอ
เออ
ตามมาขอลายเซ็นขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs>
<laughs>
ใช่เหรอใครอะ
อ่ะแม่พี่ปันปันไง
ใคร อ๋อทีมงานบ้านเรา
อ่า
เอา เอฟ ซี เอฟ ซี ในจอกับ เอฟ ซี ข้างนอกก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ
จ้า
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บายสวัสดีค่ะ